สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง นำหลักวิชาโหราศาสตร์มาฝากในช่วง15วันที่1ถึง15พฤศจิกายน 2567 12 ราศีมีอะไรเด่นๆ นะครับมาตามกัน วันนี้ขออนุญาตใช้ระบบรังสีดาว นะครับ ราศีแรกก็คือราศีเมษราศีเมษก็คือรักความรักนี่เด่น การเงินก็สามารถแก้ปัญหาได้คือได้ตามเป้า สิ่งที่ต้อง ระมัดระวังชาวเมษก็คืออย่าเพลิดเพลินกับเรื่องนอกบ้านมากจนเกินไป นะครับจนลืมคนในบ้านฉะนั้น ความรักการเงิน และการแก้ปัญหาเรื่องงานค่อนข้างจะเป็นไปตามเป้า แต่หันมาให้ความสำคัญหรือให้น้ำหนักกับคนที่อยู่ใกล้ตัวคือคนที่อยู่ในบ้านนะครับ ชาวพฤกษ์ก็มีข้อสังเกตเรื่อง กังวลเรื่องทรัพย์สิน ธุรกิจที่เคยทำมาในอดีต ฉะนั้นเอกสารสัญญาคำพูดข้อตกลงต่างๆนี่ให้ละเอียด ถ้ายังไม่มั่นใจเรื่องหรือยังไม่ชัดเจน ก็ต้องหาผู้รู้เฉพาะทาง มาคอยให้คำแนะนำ ชาวเมถุนนี้ก็ มีคนมาทาบทามเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานหรือการเริ่มงานใหม่ โดยให้เหตุผลต่างๆนานา ถ้าเป็นไปได้ งดเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน เพราะ พิจารณาเรื่องงานแล้วก็คือ เป็นงานที่ยาก โอกาส ที่จะประสบความสำเร็จหรือความก้าวหน้าในอาชีพ ค่อนข้างจะยากฉะนั้นช่วงนี้ชาวเมถุนไม่ควรเปลี่ยนแปลงเรื่องการ เปลี่ยนงานหรือไปเริ่มงานใหม่ๆตามคำแนะนำ ชาวกรกฎก็ ความรักเด่น การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ดี เพราะว่าพระจันทร์นี้สามารถ เข้าได้กับคนทุกประเภทคนทุกกลุ่ม นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถ สิ่งที่จะต้องให้ข้อสังเกต ชาวกรกฎก็คือเรื่องของไม่ควรซื้อของ ในราคาแพงหรือแพงมาก ตามคำแนะนำ ของมิตรเพราะว่าจะเกิดปัญหาภายหลัง ชาวสิงห์ นี้ก็มีประเด็นหลักๆอยู่ประมาณ4ประเด็นถ้าคนโสดก็จะได้เจอคนที่ตนเองรัก แต่ว่าให้ใจเย็นๆเพราะว่าดาวความรักขึ้นสูงสุด นะครับสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ก็ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกาพระศุกร์เป็นมหาจักร ในกรณีคนโสดคนที่มีคู่ นะครับคู่นำโชคมาให้ คนที่มีปัญหาเรื่องภาระหนี้สินเรื่องกังวลเรื่องหนี้สิน ติดค้าง สัญญาข้อตกลงต่างๆ ถ้าเป็นเจ้าหนี้ ก็ ลูกหนี้นำเงินมาชำระ ถ้าเป็นลูกหนี้แสดงว่าหาเงินหาทรัพย์ ไปชำระหนี้ได้ตาม ข้อตกลง กังวลเรื่องงาน ก็ ชาวสิงห์ก็ทำได้สำเร็จเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นสูงสุดในดวงชั้นในนะครับ ทั้งในระบบ10ลักษณ์และก็ในระบบอันโตนาทีนะครับ ชาวกันมีเรื่องเด่นอยู่ประมาณ 3-4 เรื่อง เรื่องแรกความรักของชาวกันนี่ค่อนข้างจะเด่น เรื่องที่สองชาวกันถ้ามีใช้ชีวิตคู่ก็คือคู่นำโชคมาให้นะครับ เพราะว่าพฤหัสเล็งลัก ฉะนั้นความโชคดีของคู่ ความสำเร็จของคู่ก็คือความสำเร็จของท่าน ลูกหลานเด็กๆที่อยู่ใต้ปกครองรอการรองานนะครับปุตตะ รอการรองานรอความสำเร็จก็ได้ตามเป้า ได้งานได้เงิน มีงานที่มั่นคง สิ่งที่จะต้องฝาก ให้ชาวกันไปพิจารณาก็คือเรื่อง ให้ดูแลสุขภาพ นะครับให้ดูแลสุขภาพเพราะว่าตำแหน่งพระราหู พระอังคารและก็พระพฤหัสบดีมาอยู่ในราศีกัน เขาเรียกว่าอลิกุมลักษ์ในนวังพุธ ราหูในนวังพุธก็ให้ ดูแลสุขภาพ ชาวตุล นี่ก็มองไปที่การทุ่มเทเรื่องงาน มีโชคช่วย ฉะนั้นเงินดีมิตรดีครอบครัวมีความสุข มันก็ต้องเป็นจังหวะในการ เมื่อความสำเร็จมี นะครับความสำเร็จมีความก้าวหน้าได้ เงินพร้อมก็อยากจะสร้างครอบครัว มีเกณฑ์ซื้อบ้าน การซื้อบ้านนี้ก็มองไปที่เงินผ่อนแล้วเพราะว่าบ้านค่อนข้างจะ วงเงินค่อนข้างสูง ใน10ลักษณ์นั้นก็จะมีพระราหูเป็นมหาอะไรครับเป็นมหาอุด ในอันโตนาทีเนี่ยก็พระราหูอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนวางพุธ แสดงว่ามีเกณฑ์ซื้อบ้านมีเกณฑ์ผ่อนบ้านในราคาที่ค่อนข้างจะแพง ชาวพิจิก นี่ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการขายของ ที่ตนเองรักหรือรักมากที่สุด เหตุผลที่ขายก็คือมีกำไรงามและก็มีความจำเป็นที่จะต้องนำเงินไปดูแล เรื่องการศึกษาเรื่องความเจ็บป่วยเรื่องสุขภาพ ของคู่ครองหรือคนที่อยู่ในบ้าน ฉะนั้นก็มีเกณฑ์ในการขายสิ่งที่ตนเองรัก ได้กำไรงามนำเงินนี้ ไปดูแลเรื่อง เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวทั้งผู้สูงอายุ คู่ครองและก็การ เรียนการศึกษาของบุตรหลานชาวธนูก็ เตรียมตัว แล้วก็ คิดไว้นานแล้วคาดการณ์ไว้นานแล้วว่าต้องทำเพื่อ คนที่ตนเองรัก มีบ้านมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงก็ต้องตกแต่ง รถ ยวดยานพาหนะ เคยใช้เคย อยู่ ซื้อมาหลายปีแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงซื้อรถมีการซื้อรถใหม่มีเกณฑ์ซื้อรถใหม่มีเกณฑ์ตกแต่งที่พักอาศัยให้สวยงามหลังจากที่ประสบความสำเร็จเรื่องงาน ชาวมังกร เงินกับงานมาได้ทันเวลาเขาลุ้นตัวโก่งเหมือนกันเพราะชาวมังกรนี้ มีพระเสาร์ เป็นตนุลักษ์ ใน10ลักษณ์นั้นพระเสาร์เป็นมหาจักรในดวงชั้นในก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่มีเงินมีงานมีตำแหน่ง สมกับคำที่รอคอย ในระบบอันโตนาทีนั้นก็มีพระเสาร์เป็นเกษตรสรุปได้ว่า เงินงานตำแหน่งที่รอคอยนั้น มีคนสนับสนุนมี คนอุปถัมภ์แล้วก็มีคนผลักดันเพราะว่าพระศุกร์ก็เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนจันทร์ ราศีมีนราศีมีนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมละเพราะว่า ในดวง10ลักษณ์นั้น พระพฤหัสบดีนี้เป็นเกษตร ในระบบอันโตนาทีนั้นพฤหัส อยู่กับพระอังคารอยู่ในระหว่างพุธแล้วก็อยู่กับพระราหูสรุปแล้วว่า ชาวมีน การเงินเด่น งานดีแล้วก็สิ่งหนึ่งซึ่งชาวมีนแตกต่างคนหนึ่งก็คือเป็นคนที่ใจซื่อมือสะอาดเป็นคนที่มีคุณธรรมฉะนั้นชาวมีนก็จะกำหนดทิศทางเรื่องงานได้ กำหนดทิศทางหรือการควบคุมคนที่ร่วมงานได้ กำหนดระยะเวลาของความสำเร็จเรื่องงานได้และกำหนดทิศทางเรื่อง ระยะเวลาในการส่งงานได้ฉะนั้น ชาวมีนก็จะควบคุมเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสำเร็จ ที่ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้อง และก็ควบคุมเรื่องเครื่องมือระยะเวลาฉะนั้น จึงเป็นจังหวะและโอกาสของชาวมีนที่จะทำอะไร เด่นๆค่อนข้างจะ ได้ผล ในระบบมณฑลนาทีนะพระศุกร์เป็นมหาอุด นะครับ อยู่ในราศีมีนมีมฤตยู อยู่ด้วย ฉะนั้นการคิดใหม่ การวางแผนอะไรใหม่ๆแล้วก็ เปลี่ยนแปลง การทำงานการใช้จ่ายเงินชาวมีนก็สามารถที่จะกำหนดทิศทางเรื่องเงินเรื่องคนเรื่องงานเรื่องเครื่องมือและระยะเวลาได้ โดยสรุป ชาวเมษก็หันมาให้น้ำหนักเรื่องคนใกล้ตัวชาวพฤกษ์หาผู้รู้ เฉพาะทางมาให้คำแนะนำแล้วก็ชาวเมถุน ครับชาวเมถุนนี้ก็ ไม่ควรที่จะเปลี่ยนแปลงงานในระยะนี้ คือ พักเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเอาไว้ก่อนเพราะว่า ถ้าเปลี่ยนแปลงงานช่วงนี้เป็นงานที่ยาก และก็ไม่ประสบความสำเร็จ ชาวกรกฎ คำแนะนำจากมิตรต้องนำไปใคร่ครวญพิจารณาของที่แพง คำแนะนำจากมิตรต้องนำไปไตร่ตรองเพราะว่า มันจะมีอะไรตามมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ชาวสิงห์ นี้ก็ถ้าเป็นคนโสดก็เจอคนรัก รักแท้ปลายเดือนพฤศจิกาคนมีคู่คู่นำโชคมาให้ คนที่มีปัญหาเรื่องเครดิตเรื่องเงินก็สามารถหาเงินรักษาเครดิตตนเองได้ ปัญหาเรื่อง ความกังวลเรื่องงานก็ สามารถที่จะเดินต่อได้เพราะว่าชาวสิงห์นี้มีพระอาทิตย์ เป็นมหาอุดและก็พระอาทิตย์ขึ้นสูงสุดวิธีคิดหรือการทำงานค่อนข้างจะแหลมคม ฝ่าอุปสรรคได้ ชาวกัน ความรักเด่น คู่ครองนำโชคมาให้ เด็กบุตรหลานที่อยู่ใต้ปกครองได้งานประจำมีเงินมีงานมีความสำเร็จ ชาวกันนี้สิ่งที่จะต้องตักเตือนก็คือเรื่องของสุขภาพครับ ชาวตุล มีเกณฑ์ซื้อบ้านปรับปรุงบ้านในราคาแพง เพราะว่า ในระบบสิบลักษณ์พระราหูเป็นมหาอุดอยู่กับพระเกศอยู่ในเรือนกระดุมพระ อยู่ในเรือนกระดุมพระของชาวตุลก็ซื้อบ้านผ่อนบ้านซื้อที่ดินผ่อนที่ดิน นะครับเพราะว่าค่อนข้างราคาค่อนข้างสูง ชาวพิจิกก็ ขายของที่ตนเองรักมากแต่ว่าพอมีกำไรก็ต้องตัดใจเพื่อนำเงินไปใช้เรื่องการศึกษาดูแลผู้สูงอายุและก็การเดินทางไกล หลังจากที่ตนเองอะไรครับหลังจากที่ตนเอง ใช้ความพยายามในการทำงานมา แล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จ เพราะดาวประจำพิจิกก็คือพระอังคารเป็นมหาจักร ทั้งในระบบมันโตนาทีและก็ในระบบติดลักษณ์ ชาวธนูถึงจังหวะที่จะต้องทำเพื่อคนที่ท่านรัก การตกแต่งที่อยู่อาศัย ห้องนอนที่อยู่อาศัย การซื้อรถใหม่ การเดินทางไกล หลังจากที่ รอ จังหวะรอโอกาสมานาน เพราะว่า พฤหัสบดีไปก่อนในระหว่างพุธมีพระอังคารเป็นมหาจักร มีพระราหูอยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นจังหวะของชาวธนูที่จะต้องทำเพื่อ คนที่ท่านรัก ชาวมังกรพระศุกร์เป็นราชาโชค เงินกับงานนี้มาทันเวลา นะครับ เงินงานตำแหน่ง ได้ตามเป้าแล้วก็สมกับคำที่รอคอย เพราะว่าพระเสาร์ในระบบสิบลักษณ์ดวงชั้นในเป็นมหาจักรในระบบมณฑลนาทีพระเสาร์เป็นเกษตรนะครับ ดังนั้นชาวมังกรก็จะโชคดีเรื่องการอุปถัมภ์ละ การอุปถัมภ์การผลักดัน การเกื้อกูลการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทรัพย์อะไรต่างๆนี้ค่อนข้างจะเด่นนะครับ ชาวมีนก็ เงินงานค่อนข้างจะ เดินต่อไปได้ เพราะว่าคุณสมบัติของท่านก็คือ พระราหูเอาขอโทษ พระพฤหัสบดีนี้อยู่ใน เป็นเกษตรในระบบสิบลักษณ์แล้วก็ใน ระบบมณฑลนาทีพฤหัสเกาะนวางพุธฉะนั้นเงินงานมาทันเวลา มาตรงเวลาแล้วก็มีโชคช่วย เป็นคนดีมีคนสนับสนุนเป็นคนที่ คนอื่นพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ ดังนั้นชาวมีนนี้ก็กำหนดทิศทางเรื่องงาน ควบคุมเรื่องเพื่อนร่วมงาน กรอบเวลา เรื่องระยะเวลาเรื่องเครื่องมือเรื่องงานเรื่องคนได้ฉะนั้นชาวมีนก็ถือว่ามีความสุข เพราะว่าดาวคุณธรรมขึ้นสูงสุดนะครับ แล้วก็ในระบบตัวนาทีพระศุกร์เป็นมหาอุดอยู่ใน นวังพฤหัสในราศีมีน สรุปแล้วว่า จุดเด่นของชาวเมษ ก็ ให้น้ำหนักเรื่องคนจุดเด่นของชาวพฤกษ์ ขอคำแนะนำจากผู้รู้จุดเด่นของชาวเมถุน งดการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานจุดเด่นของชาวกรกฎก็คือ ไม่ควรซื้อของที่มีมูลค่ามากหรือสูงมาก ในส่วนที่อะไรครับ ในส่วนที่เป็น คำแนะนำของเพื่อน ชาวสิงห์นี้ก็ คนโสดเจอเนื้อคู่คนมีคู่มีโชค คนที่มีปัญหาเรื่องเครดิตก็แก้ปัญหาได้งานก็เดินหน้าต่อไปได้ ชาวกันรักเด่นคู่นำโชค เด็กใต้ปกครองได้งานดูแลสุขภาพ ชาวตุลก็มีเกณฑ์ปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยในราคาที่ ใช้เงินค่อนข้างจะมากใช้ระบบเงินผ่อนพิจิกก็ ขายของ ตัดใจขายของในสิ่งที่ตนเอง รักได้กำไรงามเพราะนำเงินไป บริหารจัดการเรื่องครอบครัว ชาวมังกรมีคนอุปถัมภ์ มีโชคเรื่องเงินนะครับเพราะว่าพระศุกร์ อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับชาวมีนก็กำหนด เรื่องงานกำหนด ทิศทางเรื่องการ ควบคุมคนควบคุมงานควบคุมเรื่องเวลาและก็ควบคุมเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือได้ ในการทำงานถือว่า จุดเด่นของชาวมีนก็คือคนที่ใจซื่อมือสะอาดหรือคนที่มีคุณธรรมวันนี้ผูกดาวตามเดือนก็ไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ